สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Alchemy Star นะก็ เล่นมานานแล้วแล้วก็หายไปนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ วันนี้จะกลับมาเจ็บตัวให้เพื่อนๆดูละกันพอดีเห็นมันมี skin ของ CARLEEN เป็น skin ใหม่เดี๋ยวนะ หาก่อนหาก่อนอยู่ไหน skin CARLEEN skin นี้นะครับ Fluffy Serendipity หรือ พูดง่ายๆสั้นๆ มันน่าจะเป็นอะไรชุดนอนปะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นชุดนอนหรือชุดแต่งงาน เอาเป็นว่ามันสวยแล้วกันแล้วมันก็ จะเรียกว่าสุ่มไหม ก็เรียกว่าสุ่มก็ได้นะ สุ่มแบบการันตี ก็ก่อนที่จะไปสุ่มให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกติกากันก่อนแล้วกันนะครับ กติกาของมันเนี่ย มันเขาเรียกว่าภาษาไทยมันใช้ว่าหินกระจกเนาะก็ Mirror Stone ก็ตรงตัวนะครับ ในการสุ่มเห็นข้างล่างไหมเนาะจะมีตารางอยู่ 9 อันนะครับ มันตามกติกาที่มันเขียนเอาไว้เนี่ยคือ 5 ครั้งแรกเนี่ย 5 ครั้งแรกจะไม่มีโอกาสจะไม่มีเลยนะ ไม่มีโอกาสเลยที่ skin ของ CARLEEN อันเนี้ยจะออกมา โอกาสเนี่ยจะออกมาตั้งแต่ครั้งที่ 6 มันต้องไปคือ 6 7 8 9 เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ skin ของ CARLEEN อันนี้นะครับ ส่วนครั้งที่ 10 เนี่ยยังไงก็ออกชัวร์ นะ มันเขียนไว้เนี่ย 10 wish เนี่ย guarantee all reward นะครับ ก็คือ ถ้าสุ่มครั้งที่ 10 เนี่ย ยังไงก็ได้ CARLEEN แน่นอนนะ แต่ว่า CARLEEN เนี่ยจะออกมาในมีโอกาสออกมาในครั้งที่ 6 7 8 และ 9 แล้วก็การใช้หินกระจกเนี่ยหรือ Mirror Stone เนี่ย ในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้จำนวนหินไม่เท่ากันนะครับ ก็คืออย่างเช่นในครั้งที่1อ่ะใช้แค่1ก้อนนะ ครั้งที่2ใช้1ก้อน ครั้งที่3ใช้2ก้อนครั้ง4 4ก้อน 5 6ก้อนมันก็จะมากขึ้นตามลำดับไป คืออันเนี้ยที่เห็นดูข้างล่างเนี่ยที่เห็นมีติ๊กถูกอยู่เนี่ยก็คือของผมเนี่ยกดไปละ350 บาท เพื่อซื้อ หินกระจกมา 10 ก้อน รวมกับที่มันให้ฟรีมาด้วยเนี่ยก็คือปลดไปแล้ว 5 ครั้งนะครับ ของรางวัลออกมา 5 อันแล้วที่ติ๊กถูกอยู่ตามที่เห็นเลย ก็อย่างที่บอกครับว่า 5 ครั้งแรกเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีทางได้ skin ของ CARLEEN แน่นอน มันจะเริ่มออกตั้งแต่ครั้งที่ 6 เป็นต้นไป และมาแน่ๆในครั้งที่ 10 นะครับ ก็คำนวณดูคร่าวๆแล้วเนี่ย ถ้าคำนวณไม่ผิดเนาะก็น่าจะต้องใช้หินกระจกอีกประมาณ 46 ก้อน 46 ก้อน ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ ก็แล้วก็มีอยู่ 2 ด้วยก็อาจจะต้องลบไปอาจจะเหลือ 44 โอเค ก็ 5 ครั้งแรกผมสุ่มไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไงก็จะเอาให้ได้นะ ก็เลยไหนๆก็เสียตังค์แล้ว มาทำคลิปให้ดูเลยกัน แล้วเดี๋ยวไปรีวิว skin พร้อมๆกันด้วยว่ามันจะเป็นยังไง นะครับมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นขอไปซื้อหินกระจกก่อนนะ ซื้ออันนี้ไปเลย จัดไปครับ 10 ก้อน ปึ๊บ มีอยู่เดิม 2 ก็จะ กลายเป็น 12 ก้อนนั่นเองนะ โอเคปะ make a wish กันคราวนี้ ครั้งนี้เราใช้ 6 หินกระจกไปครับ ครั้งที่ 6 ครับ แม่นึกว่าจะออกเลย ยังนะ ยัง ป่ะ ครั้งที่ 7 ยังใช้ 6 ก้อนอยู่เหมือนเดิมครับ ไปครับ ออกเลยไหม ยังไม่ออก ได้อะไรเนี่ย ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ เป็นกรอบหรือเปล่า ไม่รู้เนาะนะไม่เป็นไร โอเค หมดแล้ว ไปซื้อเพิ่มครับ อีก 350ไม่ว่าของ iOS หรือว่าของ Android ราคาพอๆกันนะครับ ถ้าเป็นของ Android รู้สึกว่า350 บาท iOS ก็ 349 ต่างกันบาทหนึ่ง อย่าไป สนใจมันนะ พอกัน ครั้งนี้ครับใช้ 10 ครั้งที่อะไหร ครั้งที่8ตั้งแต่ครั้งที่8มันต้นไปเนาะใช้ทีละ 10 ก็คือครั้งละ 350 บาทแล้ว มาลองดูกันว่าครั้งที่ 8 จะออกเลยไหม หรือว่าจะไปออกครั้งที่ 10 ยังไม่ออกนะ <laughs> ได้รูปโปรไฟล์ ยังไม่มาครับ ไปต่อครับ จะช่วยกูประหยัดบ้างไหมเนี่ย โอเค มา ครั้งที่ 9 ครับ ไปครับ โอ้โห มาแล้ว <laughs> มาครั้งที่ 9 โอเค ก็ถือว่า ถูกลงกว่าที่คิดเอาไว้ 350 บาทเนาะแทนที่จะต้องกด 10 ครั้ง คือถ้า 10 ครั้งอะยังไงก็ได้แน่ๆ มาแน่ๆ แต่อันนี้ได้ 9 ครั้ง ก็ เอานะ ดีหน่อย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู skin กันดีกว่านะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะเลยอันนึงคงไม่กดแล้วแหละ CARLEEN นะครับใส่ skin อยู่ไหนเอ่ย skin นี้ก็สวยเนาะแต่ว่าตอนที่ skin นี้มาพอดีไม่ได้เล่นไปเล่นไปติดเกมอื่นอยู่ก็เลยห่างหายไปนะฮะจริงๆเล่นเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ วัน2วันแรกเลยด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะมา ใส่ skin ดู อันนี้มีสติงอะไรโอเคไม่เกี่ยว เนาะเดี๋ยวเราลอง เปลี่ยน เป็น CARLEEN ใช่ไหมนี่ปึ๊บ
眺めもいいし、風も爽やかね。
โอ้โห
北境を思い出すわ。
อันนี้คือ
寒いところだけれど、白夜城と違って、
โอเคครับเปลี่ยนแล้วนึกว่าไม่เต็มจอตอนแรกตกใจ
パーティーを早く終わらせたいわけではないの。
นึกว่าไม่เต็มจอ
でも、深夜のこの美しい時間を無駄にすることはできない。
นะ เดี๋ยวเราไป รีวิวกันใน
真夜中は
ด่านแล้วกันดูว่า
頭が最も冴える時だから。
ไอเวลาใช้ skill ของ CARLEEN เนี่ยมันจะแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
戦機を逃すな。速やかに出撃せよ。
แต่เสียงพากย์ก็ยังดูโหดๆอยู่เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยว ไป
そうかよ、風に散れ。
ดูมีเอฟเฟกต์สวยขึ้นครับ ใช้ได้เลยทีเดียว
氷雪よ舞い踊れ。轟け雷鳴よ。氷雪よ舞い踊れ。悪霊退散。この手に。
เดี๋ยวเรามาลองดู skill active กันบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ
いけるわ。
ปึ๊บ กด
魂まで凍りつけ。
ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีเป็น น้ำแข็งขึ้นมา เพราะว่าหลักๆเนี่ยที่สวยน่าจะเป็นภาพ background บนหน้าจอหลักมากกว่านะในตัวของเวลาเอามาลงสนามจริงอาจจะยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่นะครับ
当然の結果ね。私たちには敗戦の伝統などないから。
ก็พอหอมปากหอมคอนะครับเป็นรีวิว skin และการรีวิวการสุ่มแล้วก็รีวิว skin ใหม่ของ CARLEEN นะครับใครอยากจะได้ก็ลองไปดูยังไงมันก็การันตีที่10 ครั้งแน่ๆก็ถ้าคำนวณเป็นเงินเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าถึง 2,000 บาทเนาะต่อ skin นี้นะครับลองดูครับใครเป็น ใช้ CARLEEN อยู่แล้วเป็นแฟน CARLEEN อยู่แล้ว น่าจะชอบกับ skin นี้อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ